สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปกินข้าวบ้าน น้องชายของแฟน เขาโทรมาบอกว่าเขาจะทำเบอร์เกอร์ ให้ทานกัน บ้านเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ เราเดินไปกัน แฟนกับลูกเข็นรถลงไปแล้ว แอนกำลังเตรียมข้าวเตรียมอะไรให้ลูกอยู่ ลูกน้อย ลูกยังเล็กอยู่ ทำอะไรไม่ได้ง่ายๆ จะไปไหนแต่ละทีนี่ เตรียมโน้นเตรียมนั้นเตรียมนี่ นี่กำลังต้มน้ำ กำลังลงลิฟต์ไปหาลูกกับแฟนค่ะ กดลิฟต์ก่อน อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่ค่ะ ประมาณ 7-8 องศา ออกจากลิฟต์แล้ว ลูกกับแฟนยืนรออยู่ ลูกชาย <laughs> ง่วงนอน คนนี้แฟน <laughs> อันนี้เรากำลังเดินไปบ้านของน้องชายแฝด อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ที่ที่เราอยู่เป็นชุมชนใหม่ บ้านช่องต่างๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นตึก ใหม่หมดเลย ที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยนะคะ เขากำลังสร้างโรงเรียนค่ะ <coughs> สร้างร่วมกันกับบริษัทเลโก้ เลโก้นี่ก็คือ ตัวต่อเลโก้นะคะ ก็ถ้าโรงเรียนเสร็จก็เด็กนักเรียนก็จะ มาเรียนกันที่นี่ โรงเรียนเล็กๆในบริเวณ ละแวกนี้ก็จะปิดตัวลงเพราะว่า โรงเรียน ค่อนข้าง ที่จะมีขนาดใหญ่ ถนนที่ทำให้รถวิ่งผ่านได้สะดวก ที่เดนมาร์กเราก็จะมีถนนให้คนเดินด้วยนะคะ ที่เรากำลังเดินอยู่นี้ก็ถนนคนเดิน ไม่ใช่ถนนคนเดินที่ว่า เดินแล้วมีตลาดนัดอะไรอย่างนี้นะ <laughs> แต่นั้นก็จะพาไปอยู่ รอให้อากาศดีกว่านี้ก่อน จะพาเข้าไปเที่ยวโคเปนเฮเกนกัน ดูสิคะ บ้าน เคยพากันมาดูแล้วนะ ว่าจะซื้อแล้วด้วย แต่พอเข้าไปดูภายใน โอ้โห แคบมากเลย แทบหายใจกันไม่ออก เดินเข้าไปปุ๊บ เปิดประตูเข้าไปนี่ รู้สึกว่าหายใจไม่ออก ไม่ชอบ ก็เลยบอกกับแฟนว่า ถ้าเธอจะอยู่เธอก็อยู่คนเดียว ฉันไม่อยู่ด้วย แฟนก็เลยบอก เออ ไม่ซื้อก็ได้ ก็เลยพากันมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ก่อน แล้วรอให้แอนเรียนจบแล้วค่อยว่ากัน ขยับขยาย เห็นไกลๆตรงโน้นนั่นสถานีรถไฟ เดี๋ยววันไหนพาลูกเดินข้ามฝั่งไปซื้อกับข้าว จะถ่ายมาให้ชมกันค่ะ วัยรุ่นขับสกูตเตอร์เสียงดังมาก น้องชายแฟนเขาก็พักอยู่ในอพาร์ตเมนต์เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าอยู่ที่เมืองไทยบ้านเราก็น่าจะเรียกว่าคอนโดมิเนียมได้เลยมั้ย เพราะว่ามันมีทั้งห้องน้ำห้องครัวห้องรับแขก ห้องนอนที่เป็นส่วนตัว 2-3 ห้องแล้วแต่ขนาด ที่เราเช่าอยู่ มันครบครันหมดเลย โอ้ย ที่ถ่ายไปนี้ก็ หนาวนะคะ <laughs> เย็นมาก เย็นมือมาก ถุงมือ วางอยู่ในกระเป๋า เครื่องแป้งของลูกค่ะ ลูกชายน่าจะหลับแล้วแหละ เดินเข้าไปใกล้ เดินเข้าไปดูก่อน ลูกชายน่าจะหลับ หลับแล้วจริงๆก็ได้หลับแล้ว หลับแล้วเรียบร้อย <laughs> น้องชอบให้ผ่านมาเดินเล่น มันไม่ถึง5 นาที น้องก็หลับ ถ่ายนี่ก็น้ำมูกไหลด้วยนะคะเนี่ย มาถึงบ้านน้องชายแฟนแล้วค่ะ นางกำลังทำ เบอร์เกอร์อยู่พอดีเลย เดี๋ยวแอนจะ ตัดภาพไปให้ดูนะคะ
Det kan du ikke nu, fordi du kan ikke spille det nu, før den bliver opdateret.
น้องชายแฟนทำไว้แล้วนี่เบคอนทอดนะคะ อันนี้เชดดาร์โอส
Du skal også
ชีสค่ะ อันนี้คือ
i din spam.
หอมทอดค่ะ
De har fået mail fra, jeg kan ikke huske, om det var Elgiganten eller Power,
นี่ก็หอมทอดเหมือนกัน
Spam. Med at du kunne få lov til at bruge nogle reklamer.
หอมสด
Ja, men hvis du ser noget fra
ก็กินข้าวก็จะประมาณนี้นะคะ
Power. Fordi det kunne være, at den var røget derind.